โอ้โหนักบินเต็มเลย
มีนักบินจริงๆด้วย
เครื่องกำลังจะ take off นะคะ รบกวนผู้โดยสารนั่งอยู่เฉยๆนะคะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ
นั่งติดคนขับแบบนี้เลยเหรอ
นั่งอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โห นี่คือปีกเครื่องบินนี่ถ้าโดดลงไปข้างล่างได้นี่จะเท่มากเลยนะลบลบ ลมแรงมากลมแรงมาก โอ้ เดี๋ยวป้าจะเก็บท้องไว้เพราะเดี๋ยวป้าจะไปกินอาหารเกาหลีข้าง
อร่อยมากนี่แหละค่ะแม่สวยมาก
ๆเป็น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไรก็จะมาคาเฟ่แต่ไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดานะคะ
คาเฟ่
คาเฟ่ที่อยู่ในเครื่องบินเป็นเครื่องบินจริงๆเลยนะคะลำใหญ่มากแต่มันอยู่นิ่งๆนะคะ ในตรงที่ไรแก้วเปิดอยู่ตรงนี้นะคะเปิดคลิปอยู่ตรงนี้ก็คือล้อเครื่องบินค่ะเรามาเปิดกันที่ล้อเครื่องบินเลยค่ะเดี๋ยวไรแก้วจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะอันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับเชือกแอมค่ะแต่เชือกแอมตรงนี้นั่งเล่นชิงช้าอยู่ตรงนี้นะคะไรแก้วเดาว่าเขาน่าจะให้เข้าไปอยู่ในนู้นเขาล้างข้างบนไปหมดแล้ว
ระวังตกลงไปนะลูก
เฮ้ยระวังตกไปนะ
ไปเข้าไปได้ลูก
โอเคเลยใช่ไหมใส่เลย
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว
เลยได้เลย ยังไม่ได้ นำหน้า ฉันกลัวนะเอาอย่าลงไป แม่แม่คือเขาหนูอยากถามว่าทำไมเขาไม่คิดที่จะกั้นตรงนี้เลย
โอ้ย เป็นจุดถ่ายรูปไหมลูกแต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
งั้นเชิญตามยืนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
สองกล้องเลยนะคะตอนนี้
และตรงนี้นะครับก็เป็นเหมือนจะทำบุญสะเดาะเคราะห์เราก็จะได้ลอดใต้ท้องเครื่องบิน
ไม่ใช่ท้องช้างเหรอ
เคยได้ลอดใต้ท้องเครื่องบินที่ไหนไหม
ก็ที่นี่ที่นี่
เออมาลอดใต้ท้องเครื่องบินกัน
โอเคไป
เราชวนร้อยแก้วก็เสร็จตามมา
ต่อไปแล้วโชคดีแล้วนะ
เออจะโชคดีร้อยแก้วลอดใต้ท้องเครื่องบินเราจะได้โชคดี
อะไรนะล้อทองช้าง อันนี้นะคะเราซื้อตั๋วมาแล้วนะคะเหมือน boarding pass จริงๆเลยคนละร้อยยี่สิบบาท
นี่แหละพอเราซื้อเสร็จเราก็จะได้ขึ้นเครื่องแล้วนี่
ถ้าเด็กส่วนสูงต่ำกว่าร้อยยี่สิบก็จะเข้าฟรี
แล้วอันนี้คือเขาเอาไปแลกเครื่องดื่มได้
ใช่อันนี้เอาไปแลกเครื่องดื่มได้ยังไม่รู้เหมือนกันเครื่องดื่มเขาราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันแต่เราเจอแอร์
จริงเหรอ
เจอเจอแอร์โฮสเตสก่อน
แอร์โฮสเตสเจอแอร์โฮสเตสก่อนแล้ว
แลกบัตรหน่อยค่ะ แลกบัตร
แต่ประตูนี้ล่อแร่มากแล้วนะ คือปิดไม่ไหวแล้วตอนนี้ตอนนี้เราเข้ามาในเครื่องโบอิงแล้วแล้วก็ยังไม่ทันอะไรเลยเด็กนั่งก่อนแล้ว
แล้วนี่จะนั่งกันแค่สองคน
ค่ะ
ไม่ได้คิดเผื่อพ่อแม่เลย
ไม่ได้มีแค่ชั้นสองนะคะมีชั้นสามด้วย
นี่คือชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเนี่ย
ชั้นสองไงข้างล่างก็คือชั้นล่าง
อ๋อก็ข้างล่างคือชั้นล่างตามแล้วแก้วไป
โอ้โหแม่เครื่องมันพับอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยความจริงข้างบนนี่ดีมากเลยนะอ้อ
เออเย็น
ถ้าเราถ้าเรามาเร็วๆอ่ะตรงนี้เอามาตั้งวงเล่นไพ่ได้เนี่ยตรงนี้
โอ้ยนั่นไงนักบินอยู่ตรงนั้น
โอ้โหนักบินเต็มเลย
มีนักบินจริงๆด้วย
ตอนนี้พี่เขากำลังมาเรียนการชนเครื่องบินนะคะ
ไปติดแล้วคุณไปแล้วเครื่องบินก็ร่วงมาดิ เออคุณอยู่ก่อน ผม land แล้ว ฮะ land แล้วเหรอ ผม land เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยแล้วแค่งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งเก้าอี้ถ่ายรูปกัน
คือมุมนี้เป็นมุมมหาชนครับเราจะมานั่งห้องเครื่องบินได้ก็ต่อเมื่องานวันเด็กเท่านั้นแต่วันนี้เรามาที่นี่เราได้นั่งแต่ต้องรอคิวหน่อย
แต่พอดีวันนี้คนไม่เยอะ
อยู่บนเครื่องบินไม่ร้อนนะคะเพราะว่ามีพัดลม
<laughs>
ครับขอบคุณครับ
ถูกได้ที่สุด
จับไปหน้าด้วยนะมีคน
อันนี้หรือจอดไปไม่ใช่นี่เครื่องบิน
อ๋อเหรอเอ้ย
ไม่ใช่แท็กซี่เครื่องกำลังจะ take off นะคะรบกวนผู้โดยสารนั่งอยู่เฉยๆนะคะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ
นั่งติดคนขับแบบนี้เลยเหรอลูก
นั่งอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อันนี้นะคะสายการบินร้อยแก้ว All Area ค่ะกดหมายเลขสี่ไปข้างหน้าค่ะ
ไปแก้วต้องขับดีๆนะเดี๋ยวกระชงกระชากไปตกเรือไอ้ตกเครื่องบินนะยุ่งเลยนะ โอ้โหโยกเข้ามันขนาดนั้น
เชอแตมพี่ว่ามันเป็นนกนะเอาให้เนียนหน่อย
ขับใหญ่เลย
โอ้โหเครื่องบินตกหลุมอากาศโอ้โห โอ้โหไปหัน
ขณะนี้กำลังจะถึงท่าอากาศยานที่ภูเก็ตแล้วนะคะ คนที่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่เปิดมานั่งที่ เปิดมานั่งที่และคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย
เปิดกระจก
เปิดกระจกเอ้ยไม่ใช่ปิดปิดปิดหน้าต่างด้วยนะคะ
เปิดกระจกทำไมล่ะ เปิดหน้าต่าง
ปิดหน้าต่าง
เปิดให้คนเขามองเห็น
เปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่างด้วยนะคะตอนนี้ผู้บังคับคือร้อยแก้วนะคะผู้ช่วยคือเชอแตมนะคะเชอแตมกำลังสติแตกไปแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่แกว่งทั้งคันเหรออย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะดิฉันขอสั่งพิซซ่าเลยได้ไหมคะเอามีสับปะรดอยู่ในนั้นมีปูอัดมีชีสชีส
ขับมา
คือโทรศัพท์ต้องเอาไว้สั่งพิซซ่า
เยอะๆนะคะเรากำลังจะตายค่ะ
โอ้โห
ไปไปไปให้คนอื่นถ่ายรูปบ้างแล้ว
ไปไป
เขาจะมาถ่ายเหรอ
ใช
กำลัง่มันเลย
ไปดูเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่าข้างล่างมีอะไรกัน
อยากกินเค้กช็อกโกแลตอยากกิน เค เอฟ ซี
ทำไมนะ
เขาอยากกินช็อกโกแลตแต่เชอแตมอยากกิน
อ๋อ
เค เอฟ ซี
อ๋อคือ เค เอฟซีในนี้มันไม่มีขับเครื่องบินจนหิวน้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปสั่งเครื่องดื่มก่อนนี่ออกได้นะเห็นป่ะออกไปถ่ายรูปได้เดี๋ยวติ๊กเอาบินโดรนบินรอบๆ
บาร์บี
อ๋อ
อ๋อ
มุมนี้เห็นปีก
ตายแล้วชีวิตไม่เคยขึ้นมายืนบนปีกเครื่องบินเลยวันนี้เราได้ยินปีกเครื่องบินแล้วเว้ยไปดูก่อนเอาตามมาดูดิโอ้โห นี่คือปีกเครื่องบินนี่ถ้าโดดลงไปข้างล่างได้นี่จะเท่มากเลยนะนี่ดูดู ไอ้แก้วเชอแตมเคยเห็นปีกเครื่องบินไหม นี่แหละปีกเครื่องบิน
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนปีกเครื่องบินกันนะร้อยแก้ว
เกาะดีๆเกาะดีๆแล้วก็แล้วก็
จริงเหรอ
ลบลบ ลมแรงมากลมแรงมาก
ว้าว
โอ้เกาะอย่างนี้เกาะอย่างนี้แล้วก็เกาะเครื่องบินอย่างนี้ ปิวจะปิว
อย่าอย่าอย่าปิดประตูเครื่องบินไม่ได้ไม่ได้
ทุกคนคะมองไปไกลๆนั่นก็คือเปียกเครื่องบินค่ะเปียกเครื่องบินค่ะ เปียกเครื่องบินไม่ใช่เปียก
ปีกเครื่องบินมันคล้ายๆปีกไก่
เขาบอกว่าห้ามพิงราว
ทำไมอ่ะ
ก็เขาเนี่ย
อ๋ออย่าพิงราวเพราะเดี๋ยวมันเกิดจะหล่นลงไปได้
ห้ามพิงราว เราไปสั่งเครื่องดื่มกันดีกว่าค่ะอยากกินเค้กกันนั้นอ่ะออริโอ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเอาอะไรดี
แม่ก็คิดว่าเรานั่งกินบนเครื่องบินมันจะได้บรรยากาศเหมือนเรานั่งอยู่ชั้น first class
นี่ความจริงนั่งตรงนี้สวยเลยนะ
ก็จะบอกเลยว่าตรงนี้สวยมากแม่ แม่ถอยแม่ถอยกล้องออกไป
สวยจริงๆด้วยอ่ะ
ไอ้บัตรเนี่ยมันแลกได้เฉพาะเครื่องดื่มถ้ามันเกินก็จ่ายเพิ่มแต่ถ้าเค้กเนี่ยต้องเสียตังค์ต่างหากเลยเพราะฉะนั้นเราดูเครื่องดื่มไปก่อนว่า
อ่า
ไม่ได้
เครื่องดื่มอะไรไม่ดูเครื่องดื่มก่อนเดี๋ยวเค้กอะไรค่อยว่ากันเอาเครื่องดื่มอะไร กินได้ยัง อ่าแล้วแก้วกินเลยนะ เดี๋ยวป้าจะเก็บท้องไว้เพราะเดี๋ยวป้าจะไปกินอาหารเกาหลีข้าง
อร่อยมาก
ๆเป็นครั้งแรกที่มากินเค้กบนเครื่องบิน ใช่ไหม อร่อยไหม แต่เมื่อกี้ขับเครื่องบินมาแล้วใครขับต่อเนี่ย อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวพอเราออกมาก็จะมีคนหมื่นมาขับแทนต่อไปเรื่อยๆคันนี้คือผลัดกันขับถึงที่หมายเหมือนกัน เหมือนเดิม ของที่เหลือของลูกคือของของเรา
แล้วลูกไปไหนแล้ว
ฮะ
ลูกไปไหนแล้ว
วิ่งเล่นเนี่ย วิ่งเล่นวิ่งทั่วเครื่องบินแล้วเนี่ย
แม่คะมีจุดถ่ายรูปตรงนู้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ อมตรงนี้แหละค่ะแม่สวยมาก ไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นใบพัดเลยนะคะคือแม่จะเห็นตรงที่มันเป็นเหมือน
หน้าเครื่องบินอะเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเครื่องบินตรงนั้นอะเรียกว่าอะไรอะคะแม่
ห้องคนขับ
ไม่ใช่คือขับคือมันจะอยู่ข้างๆอะแม่แล้วมันก็จะมีอันนี้เป็นใบพัดอยู่ข้างๆ
ใช่แม่เข้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วอะข้างบนเราอะก็คือห้องคนขับที่ร้อยแก้วขึ้นไปขับเครื่องบินมาเมื่อกี้ไง
ใช่ ว้าวสวยมาก
ดูเครื่องบินเสร็จแล้วแล้วแก้ว เราก็มาทำอะไรต่อกินหมู
เกาหลีนี่ไง
ข้างๆเครื่องบิน
เครื่องบินอยู่นี่
ชีวิตแบบร้อยแก้วกับเฌอแตมอะไรจะสบายขนาดนั้นฮะ
สบายอีหลี
ร้อยแก้วเมื่อกี้เรากินอันนี้ยังอันนี้คือ
กุ้งดอง
ก็คือกุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหม
ดอกดอกเกาหลี
ปกตินะคะเขาให้กินของคาวและไม่กินของหวานแต่เรานะคะกินของหวานแล้วกินของคาว
ดูดิ เอาไหม
เดี๋ยวไรแก้วจะไปเอาจานเพิ่มมาใส่หมูห่อในแก้ว
อันนี้ที่เราเคยไปกินมาแถวบ้านเฌอแตมเนาะอันนี้มันคนละแบบกัน
เฮ้ยแม่มีปลาหมึกด้วยเหรอ
ใช่ใช่นี่แม่ตักปลาหมึกมาด้วย
อยู่ตรงไหนเหรอคะ
อยู่ตรงซีฟู้ด
ใส่แมสเลยนะ
เดี๋ยวไรแก้วขอกินก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ไรแก้วด้วยบ๊ายบายแล้วก็ยืมมือละครั้งด้วยนะ